ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ งงดิ ร้านหาย งงดิ สาวนักศึกษาเอาจักรยานยนต์มาจอดซ่อม ทิ้งไว้ข้ามคืน อีกวันมาเอารถ ร้านถูกรื้อหายไปทั้งร้าน งงดิ สาวนักศึกษาเอาจักรยานยนต์มาซ่อม ทิ้งไว้ข้ามคืน อีกวันมาเอารถ ร้านถูกรื้อหายไปทั้งร้าน สาวเผยตกใจ เพราะเป็นรถที่ใช้ขับขี่ไปเรียน วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกห้า มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปสภาพอาคารที่ถูกรื้อจนโล่ง พร้อมระบุข้อความว่า เอารถมาซ่อม ไว้เมื่อวาน กลับมาเอารถวันนี้ ร้านหาย วอต ช็อก และงงสุด โดยในคลิปเป็นภาพของร้านซ่อมรถที่เคยตั้งอยู่ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว เหลือแต่ร้านว่างเปล่ากับเศษเหล็ก สังกะสีของโครงสร้างอีกเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยบอกว่าร้านยังไม่เปิดหรือเปล่าครับ ร้านนั้นอาจเห็นมีแค่เราคนเดียว รออัปเดตค่ะ ร้านหายไปไหน แจ้งความด่วนเลย เป็นต้น ก่อนจะมีสมาชิกอีกคนเข้ามาตอบว่า ร้านปิดปรับปรุง และย้ายไปเปิดชั่วคราว ที่หน้าร้านครัวอีหลี ตรงข้ามหอบ้านสุขสบาย ห่างจากที่เดิมประมาณ ห้าร้อย เมตรครับ ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางสาว ธนวรรณ ทายบุญมา อายุ ยี่สิบสอง ปี นักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อสอบถามเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้น นางสาวธนวรรณเล่าว่า เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกห้า ตนนำรถจักรยานยนต์มาซ่อมที่ร้าน แต่ช่วงนั้นเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา จึงได้จอดไว้ที่ร้าน และจะมารถในช่วงเช้า จนกระทั่งช่วงเช้ามาที่ร้านก็ต้องตกใจ เพราะร้านเหลือเพียงฝาผนัง หลังคาร้านก็ถูกรื้อ ซึ่งตนเองยอมรับว่ารู้สึกตกใจมาก เพราะเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่ไปเรียนหายไป จากนั้นจึงได้ถ่ายคลิปโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก จากนั้นได้เดินไปรอบๆร้าน จากนั้นสังเกตที่กำแพงทางร้านพบว่ามีการทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ จากนั้นตนเองก็ได้โทรศัพท์กลับไปถาม จึงทราบว่าร้านย้ายจากจุดนี้ไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร โดยร้านได้สอบถามว่าจะมารถที่ร้านหรือให้ไปส่งที่ร้านเดิม ตนจึงบอกว่าให้นำมาส่งที่ร้านเดิม ต่อมามีการแชร์คลิปของตนเองจนดังไปทั่วจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น ตนเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน เพราะไม่ทราบมาก่อนว่าร้านจะย้าย และอย่าพยายามจอดรถไว้ที่ร้านข้ามคืน เพราะร้านอาจจะย้ายเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ